ไม่มี ถ้ามีมันโผล่ตรงนี้ปุ๊บเรากดปุ๊บมันจะหมุนมันจะหมุนให้
อ๋อ เหมือนมันเป็น อันนี้คือเขายังไม่
ไม่เป็นไรแค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้วถ้าเห็นทุกตึก
คือเขาแนะนำแค่ว่า
ผู้ชาย ทีนี้มันเหมือนราววอร์ดอะถ้าผมมายืนปุ๊บผมถามปุ๊บ เห็นทันที แต่ละวันจะเห็นทันทีว่าขณะนี้เหลือชายกี่คนหญิงกี่คนชายคือเตียงไหน สี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมายถึงนั้นนะ
คนหมอหนึ่งพยาบาลสองและคนอื่นสองเป็นห้า
มีครับ
คนไข้ที่มาคนไข้ที่มาก็จะตามเกณฑ์นะคือคนไข้จะมาข้อมูลทางนี้ค่ะ
จะเชื่อมข้อมูลกับโรงพยาบาลพระปกเกล้าทั้งหมดเลยที่จะใช้เป็น
เป็นสาขาของปกเกล้าเป็นวอร์ดหนึ่งของปกเกล้าค่ะ
เรื่องการเบิกก็ต้องให้
ปกเกล้าคนทำ
ทำลิงก์ข้อมูลทั้งหมดเลยตอนนี้เราส่งเฉพาะอาชีพกองเก็บมาอย่างเดียวคือต้องไม่มีอาการเมื่อวานนี้มีอาการอยู่สองท่านเราก็ส่งเข้าปกเกล้าเพื่อความปลอดภัยเพราะที่ปกเกล้าอยู่ว่างๆมีเหลือประมาณยี่สิบเตียง
ใช่
เพราะงั้นที่นี่ก็ปลอดภัยระดับ
คนที่คนที่ไม่มีอาการและมีความเสี่ยงจะไม่ให้มาเพราะความปลอดภัยเพราะมันไกล
แล้วมีใครมีลูกค้าแอบเล่นไพ่ข้างในวะ
เมื่อกี้คุยกับทีมว่ามีจะกลับไม่ได้ต้องเตรียมเยอะ
ที่โน่นมีนิดหน่อย ที่ที่ระยองมีนิดหน่อย
วันละสองเวลา ใช่ป่ะ ออกไหมลุกขึ้นมาออกไหม
ตอนนี้ยังไม่ทราบออกมา
ไหนก็เป็นทาง
ก็เหนื่อย
ไซ
ด้วย
ให้เขาลองให้เขาลองออกในพื้นที่เพราะที่นี่มันกว้างอยู่แล้วให้เขาลองเดิน
คนนี้น่าจะแฟนปืนใหญ่ครับเดินบ่อย เสื้อเหลือง
ทีมเราก็จะมีแบบฟอร์มประเมินวันที่สามกับวันที่แปด ค่ะจะรายงาน ให้ทุกวันว่าใครประเมินใครยังไม่ประเมินอย่างเงี้ย
ก็ทีมทีมก็ทำแบบนี้
ใช่ค่ะ
เขาจะมานอนโรงพยาบาล อาการทางจิตเนี่ยต้องต้องประเมินดี
ก็ต้องประเมิน
แต่ตามกลับมาเรียบร้อยแล้ว
แต่เราก็เผื่อไว้ค่ะ
มีอุปกรณ์นี่รวมตัวกันหมด รู้จักกันหมด
ครบสี่คนมาด้วยกันนะ
เขาเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มเดียวกันชุดแรกที่เข้ามาคือกลุ่มเดียวกัน
รู้จักกัน
รู้จักกันหมดเลยครับถ้ามีถ้ามีสำรับให้เขาได้จบแล้ว สบายเลยครับ
หายหายเครียดไหมคะหายเครียด
สิบสี่วันแต่ว่ามัน
คือเขาจะอยู่ประจำการ อยู่ประจำการ
ขอปั๊บทันทีเลย
ครับผม
ทั้งที่นี่ด้วยที่ ที่สัตหีบผบนยก็บอกว่าเต็มที่
สุดยอด
แต่ว่าเรื่องชุมชนรอบข้างก็โอเค อะไรเงี้ยเข้าใจว่าใกล้บ้านใครก็คุยแต่ว่าถ้าทำลงในระบบ นี่
คนที่มา
ข้างนอกระบบเก่งหมดใช้เขาที่ตัวเอง ก็ไม่สามารถอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เป็นแค่เพียง ตัวเลขประจำตัวไม่ได้มีชื่อ ซึ่งอันนี้หมอส่วนเยอะว่ามันเข้าถึงมากเกินไปผมก็ไปคุยกับ ปีบอกไม่ใช่ให้หมอเรา มีทั้งกล้อง ไมนิ่ง แต่ความจริงแล้วเข้าคนอื่นไมค์ก็อาจจะมีเฟซบุ๊กอะไรพวกนี้มีแล้ว ไม่รู้นะผมผมสังเกต นี่ก็ต้องช่วย
ตอนนี้วิธีการก็คือ พื้นที่
ก็จะสามารถเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือได้
อ๋อไฟไฟแล้วไม่ช่วยลด มาที่นี่ที่เดียวน่าจะพอนะ
คิดว่าพอแต่ผมเตรียมไว้ที่ครับ
เดียวที่
เตรียมแล้วแต่ว่าไม่ยังไม่ได้
ไม่ใช้เลย
คุยไม่ได้
ตอนแรกก็โดนนะผมก็โดนด่าเยอะผมโดนด่าสองทางนะเป็นคนเสนอเสร็จ ปรากฏว่าติดขัดเรื่องการเข้าออกอะไรเนี่ยคนก็บอกเยอะแต่ว่ามันก็ต้องนี้ค่อย เพื่อที่จะ โอเคครับ
เข้ามาที่ว่าทหารเรือ